ครับ ORLchanel สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวแผ่นคลัตช์ อาร์ ซี ตัวนี้เขียนว่า RC หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แต่จริงๆก็ใส่กับพวก RC หนึ่งร้อยสิบ ก็คือ อาร์ ซี หม่ำนะฮะ RC หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็คริสตัล สวิง โรเยล สปินเตอร์ หนึ่งร้อยสิบ ใส่ได้นะครับ ผมจะมารีวิวแล้ว ดูวิธีการใส่ เดี๋ยวอ่าวิธีการใส่ก็หลังคลิปนะครับ เดี๋ยวจะ จะทำให้ดูนะครับ อันนี้ครับ ตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์ อ่าเป็นนำเข้านะครับ อันนี้เขียนว่าแผ่นคลัตช์ RC หนึ่งร้อยสิบ แท้ญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ ผมก็สั่งโรงงานมา โรงงานก็จะทำมาเป็นตัวนี้ แต่ไม่ใช่แท้ ไม่ใช่แท้ศูนย์ไทยนะครับ อันนี้คือเป็นแผ่นคลัตช์แท้นำเข้านะครับ นำเข้าเขียนว่าแผ่นคลัตช์ แท้ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ ด้านถุงก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อไปใช้หลายคนแล้วครับ ก็โอเคนะฮะ งานก็ ใส่แล้วไม่ลื่น แต่ก็มีหลายปัจจัยนะครับ ใส่ไปแล้วถ้าเกิดลื่นก็น่าจะเป็นที่ ตัวของเสื้อคลัตช์ อาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยครับ ก็มีผลด้วยนะครับ หรือหวีคลัตช์อ่อนเกินไปก็เป็นนะครับ ส่วนมาก อาร์ ซี ถ้าใส่แผ่นเทียมก็จะลื่นหมดนะครับ ของแผ่นเทียม ลูกค้าไม่แนะนำให้ใส่นะครับ นี่ครับของ RC หนึ่งร้อยสิบ หรือกิตตันก็จะมีหกแผ่น หกแผ่น แผ่นดูเนื้อครับ เนื้อโอเคมากครับ ของเทียมเนื้อจะผิดกันนะครับ ลองลูกค้าลองเอา เนี่ยครับ เอาเล็บจิกเนี่ย ถ้าเป็นของเทียมมันจะยุ่ยครับ เล็บจิกหรือขุดเนี้ย ของเทียมจะยุ่ยนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดมีหกแผ่นนะฮะ ตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ ตรงรุ่น สำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำเองนะฮะ ลูกค้าแกะใส่เองก็ แนะนำให้ใส่ตามของเดิมนะฮะ ถอดยังไงใส่อย่างนั้น อ่า ถอดทีละแผ่นแล้วมาเทียบที่ ของใหม่นะครับ ว่า มันตรงกับอันไหน ตรงกับอันไหนลูกค้าก็หยิบไปใส่ได้เลยนะ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราไป ชมคลิป วิธีใส่ กันต่อเลย ครับ อันนี้เราก็ ถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ครับที่เราจะต้องไปใส่แผ่นคาร์ดแผ่นคาร์ดจะอยู่ในนี้นะครับ แผ่นคาร์ดจะอยู่ข้างใน เดี๋ยวถอดออกมาใส่กัน เดี๋ยวจะมาดูว่าต้องใส่อย่าง ครับ วิธีการใส่ เครื่องมือที่ต้องใช้นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับสำหรับถอด เพราะว่า มันเป็นเครื่องมือทุ่นแรงนะฮะตัวนี้ แต่ถ้าเราไม่มี ถ้าไม่มีเครื่องมือก็เนี่ยครับ กดแผ่นนี้ลงไปแล้วก็มันจะมี อ่ากิฟล็อกตรงนี้ฮะ ใช้คีมถ่าง ใช้คีมถ่างคางออกนะครับ แต่ถ้าไม่มีเครื่องมือก็จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวแผ่นตัวนี้มันจะเป็นแผ่น เหมือนสปริงนะฮะ เหมือนใช้แทนสปริงนะครับ เนี่ยครับ เครื่องมือก็เสียบเข้าไป นะครับ ใช้คีมถ่าง ถ่างกิฟออกมานะครับ ถ่างกิฟตัวนี้ออกมา ถ่างกิฟออกมาแล้วก็ แกะเครื่องมือออก สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือถอดตัวนี้ก็จะถอดยากหน่อยนะครับ เพราะว่าแผ่นกดมันจะคล้ายๆเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ฮะ หนึ่งร้อยสิบ ไอ จะใช้แผ่นกดแบบนี้เลย อันนี้ก็ถอดออกมานี่ครับนี่ เนี่ยครับจะมีปีกตัวนี้ อ่าเนี่ยครับ นี่นี่คือแผ่นกด แผ่นกดคลัตช์นะครับ ถ้าตัวนี้สึกก็ทำให้แผ่นคลัตช์ลื่นได้นะครับเนี่ยต้องคอยดูด้วยนะครับว่าเป็นรอยไหม ด้านที่สัมผัสแผ่นคลัตช์ฮะ อันนี้เราก็จะมาใส่ทีละด้าน อันนี้ด้าน ใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ด้านนี้จะมี สองแผ่น ครับด้านล่างจะมีสองแผ่นอันนี้เรียกว่าเป็นด้านล่างแล้วกันนะครับมีสองแผ่น ครับเราก็จะมาเปรียบเทียบสำหรับคนที่ไม่รู้ หรือว่าช่างก็ต้องมาเปรียบเทียบว่า ใช้ตัวไหนที่ตรงกับ สองตัวนี้ ก็คือขาอยู่ด้านนอก เราก็มาดูว่าอันไหนขาอยู่ด้านนอก อ่าพอเห็นอันนี้ขาอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็มาวัดขนาดของด้านข้าง นี่ครับ วัดขนาดด้านข้างให้เท่ากัน อันนี้ก็เท่ากันก็คือโอเค อ่าเนี่ยครับ ด้านข้างเท่ากันเนาะก็คือหนึ่งได้หนึ่งแผ่นแล้วครับ ส่วนอีกแผ่นหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นแผ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นนี้ อ่าก็วัดลักษณะคล้ายๆกันครับ คือขอขออยู่ด้านใน ใส่ได้เลยแล้วก็เอานี่มาครอบกันเหมือนเดิมใส่เหมือนเดิมครับถอดยังไงใส่อย่างนั้นฮะ นี่ครับ คว่ำลงไป นี่ฮะ แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้อย่าเพิ่งให้หลุดนะครับใส่ด้านนี้ก่อน บังเอิญของผมไม่ได้ล้างนะล้างด้านด้านนอกเพราะว่าข้างในผมใช้น้ำมันเครื่องใหม่อยู่ก็เลยไม่ไม่มีปัญหา นี่ครับอันนี้ถอดมาแล้วก็ดูลักษณะอยู่ยังไงครับ เอาทีละแผ่นนะครับเอาด้านในก่อนด้านหงายท้องก่อนนี่ครับด้านนี้ ก็คือตัว ตัวนี้นะครับ วางลงไป ได้หนึ่งตัวแล้วก็ ดึงออกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ขาตรงนะครับ ขาตรงก็วางลงไปให้ตรงในร่องมันจะมีร่อง ที่ตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกที นะครับ นี่เรียบร้อยส่วนแผ่นนี้เป็นแผ่นฟรีแผ่นรองแผ่นเหล็กรองใช้อันเดิมนะครับ ก็ใส่ลงไป นะครับ ส่วนตัวครอบ ตัวครอบอันนี้ก็ ใส่ลงไป ครับ แล้วก็อันนี้ด้านนี้ก็ใส่แผ่น ตัวนี้ได้เลยครับ เนี่ยครับด้านนี้ใส่ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่ฝานี่ สปริงเหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้ อันนี้โอเคเนี่ยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากใส่แผ่นเองก็ไม่ยากนะครับถอดยังไงใส่อย่างนั้นก็คืออย่าให้ของเก่าหลุด ส่วนเครื่องมือ เครื่องมืออันนี้ก็หาซื้อ อันนี้ผมซื้อมาจากในพวก Shopee Lazada นะก็มีขายอยู่นะครับ ท่านใดที่ชมคลิป จบแล้วก็ขอ กด Subscribe กดติดตาม YouTube แล้วก็เพจร้านด้วยนะครับร้านอรุ่งเรือง Racing Shop คลิปหน้าก็จะมาลง สินค้าดีๆรีวิวสินค้าดีๆให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ